สบายดีสวัสดีทุกคนสวัสดีกันตอนแรงๆเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมกับแม่ในซ่องน้องแฝดบอมยูเนาะส่วนน้องยูกับพาพ่อไปโรงหมอพุ่นแล้วทุกคนน้องยูกับพ่อไปโรงหมอเวียงจันทน์พุ่นเนาะส่วนน้องบอมกับแม่ก็มีภารกิจหากินคือเก่าเนาะมื้อนี้แม่น้องบอมกับแม่พากันมาน้ำสาดเนาะที่น้องบอมใส่เสื้อซูซี่นี่ก็เพราะว่าลอยน้ำบ่เป็น <laughs> แม่ก็ลอยน้ำบ่เป็นต่างคนต่างลอยน้ำบ่เป็นก็แบบน้องบอมก็เออเอาเอาตัวรอดก่อนแล้วก็แบบ แม่อยู่บกทาเนาะเอาอยู่บ่แม่นเนาะ <laughs> คือเฮาสิพากันมาห้างมองเนาะแต่ว่าตอนนี้กะแม่ว่าอยากกินผักเนาะสิพาแม่ไปเก็บผักก่อนเก็บผักหญ้าขวยเนาะที่น้องบอมกับแม่พากันไปเก็บให้แม่ตูหันสิพากันไปเก็บหญ้าผักหญ้าขวยมาเฮ็ดซุปกินแหลกเนาะแม่แม่อยากกินซุปผัก แล้วเฮากะสิพากันมาห้างมองไปกินเช้ามื้ออื่นเนาะเอาปลาไปกินตอนเช้ามื้ออื่นแต่ตอนนี้เฮาก็สิพาไปห้างมองเออบ่แม่น <laughs> พากันไปเก็บผักก่อนเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่บ่อนเฮาเก็บผักเด้อจะบ่แม่นบ่อนเก่าแล้วเนาะทุกคนจะเป็นบ่อนใหม่เนาะแม่ว่าบ่อนนี้ผักหลายหลายเดี๋ยวเฮาไปเจอกันอยู่บ่อนที่เก็บผักเลยเด้อ นี่เนาะบรรยากาศน้ำมื้อนี้ก็โคตรใสเลยทุกคนรู้ไหมน้ำมื้อนี้โคตรใสเลยก็บ่โคตรใสปานใดเนาะยังคุ้นๆนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานเมื่อซืนนี่ อ่าฝนตกอยู่ทางเหนือ อยู่ทางเหนือพูนทางพุ่นทางสำนักพุ่นเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้น้ำขุ่นแล้วก็แบบมือว่ามือว่านี่ก็บ่ฝนมื้อนี้ก็บ่ฝนแล้วก็เฮ็ดให้อ่าเพิ่นจกจก จกหินจกทรายเลยเฮ็ดให้น้ำขุ่นหน่อยหนึงนี่แหละ ก็บ่เป็นหยังเนาะน้ำขุ่นก็บ่เป็นอุปสรรคในการห้างมองของสองแม่ลูกเฮา <laughs> โอเค ทุกคนตอนนี้แบบน้องบอมกับแม่ก็พากันมาฮอดบอนอ่าเก็บผักแล้วเนาะนี่ อันเขียวๆนี่เป็นผักหญ้าขวยหมดเลยทุกคนนี่อันเขียวๆนี่นะอันฟากนี้เพิ่นยังพันจูดเนาะแต่ว่าฟากนี้เพิ่นจูดละเพิ่นจูดอยู่บอนมันจะมีบอนขี้สายแบบนี้จะงามงามคือสุดแล้วนี่น้องบอมกับแม่พากันไปเก็บอยู่บอนนี้เนาะ อยู่บอนนี้เนาะเป็นเป็นอันเป็นสวนของ ลุงสมจิตที่เพิ่นเสียชีวิตไปบางอาทิตย์แล้วอาทิตย์ก่อนนี้เนาะแล้วเราก็ได้พอดีบอนนี้เพิ่นก็จูดใหม่ก็เลยได้มาเก็บอยู่บอนนี้เนาะ ส่วนน้องบอมเนาะ <laughs> ใส่เสื้อซูซี่มาเก็บผักนะคะ ใครเคยเห็นบ้าง <laughs> ช่วยคอมเมนต์ด้วยใครเคยเห็นบ้างใส่เสื้อขนาดอยู่บกยังใส่เสื้อซูซี่มาเก็บผักได้คันอยู่น้ำสีซ้ำเด้อทุกคนลองคิดเบิ่งเนาะ <laughs> ป้าบรรยากาศอยู่แถวนี้โคตรคักเลยทุกคนนะ ติดติดตีนภูอืมแม่ก็เก็บผักอยู่ตรงนู้นนี่ เอาแถวพื้นนี่มันจะอาดดำๆเนาะขึ้นมาแถวนี้มันจะอาดขาวๆ <laughs> เดี๋ยวน้องบอมสิขอเก็บผักก่อนเด้อแล้วเราเก็บผักแล้วเรามาเบิ่งเนาะว่าเราสิได้ผักซ้ำใด แล้วเราก็จะไปห้างมองต่อเนาะ
จะบ่เก็บหลายเพราะว่ามีแต่สองแม่ลูก
แม่นเราจะบ่เก็บหลายเราจะเก็บเอากำหนึ่งสองกำสี่กำห้ากำหกกำ <laughs> เดี๋ยวเจอกันตอนที่เก็บผักแล้วเนาะโอเคเนาะทุกคน ตอนนี้ก็แบบเราพากันเก็บผักมาแล้วเนาะค่ะกลับคืนมารถคือเก่าจะพากันไปห้างหมอเนาะตอนนี้ก็คือมีชาวบ้านคนหนึ่งพาจะไปห้างมองด้วย แต่ไป บ่ไปเก็บผัก ห้างมองวะ นี่ นี่อู้ได้เยอะนะคะ แม่นจะพักงามๆเนาะ ไปเดี๋ยวไปลงมือ ลงน้ำกันบัดนี้ เอาพักนี้เอาไว้นี่บ่ ลงน้ำแล้วก็สิลอยน้ำหน่อยนึงแล้วอู้ตุปลาดิน
บนมาเลย
พูนอยู่บอนสัตว์พูนน้ำสัตว์พูน
ด้านนี้
สัตว์พูนะบอนพูนน้ำสัตว์หลุดลวดลวดอยู่ ไปเดี๋ยวเราสิลงน้ำไป
แม่เลย
อู้
เอาอันหักหัน อันนั้นดิ
ระวังตรงงัวยัง <laughs> ตรงงัวอยู่นี่ก็จนเต็มเนาะพักนี้พัดอาปากอะสิจังมาตรงหมาฮอดแล้วเห็นแต่ทงแล้วตายเลย เอาก้อนหินไปเอ็ดไอ้นี่ มัด เออไป เดี๋ยว
ที่ห้างเซอร์สิเด้
ลุม เออสิทางห้างทาวัดที่ เฮาสิห้างอยู่บนวังนี่เนาะเฮาสิห้างอยู่บนวังนี่วังนี่น้ำเลิกเด้อแม่เจ้าเอ๋ย อ่ะอันนี้อันนี้เอานี่ติงไว้นี่อืม ดูสภาพเรา คือแบบ จะลงไปกับแม่แต่ว่าแต่ว่าย่านโทรศัพท์ตกนะทุกคนเพราะว่าน้องบอมใส่โทรศัพท์แล้วก็บ่มีการสั่นอีก กลัวถ้ามันเขย่าเขย่าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะโอ้ โอ้เสียวเสียว ดู ดู ทุกคนถ้าเกิดน้องอยู่ขาดช่วยบอกน้องอยู่ด้วยว่าน้องบอมไม่ได้ตั้งใจ <laughs> น้องบอมลักเกิบน้องอยู่มาใส่เนาะ เพราะเจ้าของเขาไม่ได้ใส่เขาไปไปเวียงจันทน์ เขาก็เลยลักเกิบเขามาใส่เกิบเขามันสีขาดแล้วลงน้ำมันสีขาด <laughs> คือตอนนี้แม่แบบ จะไปห้างไปมัดใส่เจ๋หันก่อนเนาะ เดี๋ยว น้องบอมก็ซอกก้อนหินให้แม่นี่ ในก้อนหินบักใหญ่ๆทุกคนพูดเนาะ เพื่อจะเอา ไว้มัดใส่ท้ายมองแล้วก็เวลาอ่าปะมองบ่มีบอนมัดเนาะ คือแบบแม่บ่ให้เฮาไปเนาะแบบน้องบอมขอไปนะแม่แม่ว่าบ่ให้ไปอยู่นิทาเพิ่นว่าสิ คือหนึ่งหมายแม่ย่านกองน้องบอมตกเพราะว่าน้องบอมเป็นคนกระฟุบกระฟับเฮ็ดหยังกะฟาวไปหมดเนาะกะกองกะมะยุมะยะ แล้วแม่ก็ไปเองเนาะ เฮ้ทุกคนตอนอู้ตายอู้ตายแล้วกล้องเรา <laughs> อ้าวแม่ก็ห้างมองเราก็ลิ้นน้ำทาแม่เดี๋ยวจักน้อยเฮาสิไปห้างแทนแม่เนาะทาแม่มาฮอดพี่แล้วเฮาก็สิไปห้างต่างแม่ คือแบบแม่ว่าตอนนี้ยังเลิกอยู่เนาะ แม่ก็ลอยน้ำเป็นน้อยหนึ่งบ่เป็นน้อยหนึ่ง <laughs> เวลาลอยแล้วก้นขี้ฟู <laughs> คันน้องบอมนี่มันหัวจม อันต้นโตจมเนาะบัดแม่ละ อันนั้นขึ้น <laughs> ก้นขี้ฟูขึ้น ทุกคนคือแบบเมื่อกี้นี่ น้องบอมห่างแล้วล่ะน้องบอมให้แม่จับให้น้องบอมไปเอาก้อนหินมาให้แม่มัดเสื้อ มัดอันมองเนาะ โอ้แถวนี้ก็น้ำลึกอยู่เด้อ แล้วอีแม่สิเอาอัน
จับคน
แล้วอีแม่สิเอาอันกระตุกซะวะ
บ่
อีแม่เอามาไอ้แต่กระตุก
แม่ย่านหนูบ่มานำ มา
โอ้เห่าบ่ปะคือเจ้ามาผู้เดียวดอก ดึงไปอีกไหมแม่ยังยันยานอยู่
โอ้
พูดเต็มจอเลยเนาะลืมเบิ่งแม่ โอ้มามื้อเช้านี้ต้องมานั่นแหละเต็มแต่ป่าแล้วแหละมองนี่
เอาปล่อย
ปล่อยเลยวะ
ปล่อย
เอามันมาเด้อทึกเต็มมองเด้อ ไปบัดนี้นะทีแรกแม่ว่าสิเอาน้ำเออสิเอาอันสบู่มาอาบน้ำนำเนาะ <laughs> ลองลอยให้ท่านผู้ชมเบิ่งแม่น่าน <laughs> น่านน่านน่านโอ้ ดีแต่ดีแต่อันเฮ้ยเจ้าก็ไปอยู่ว่ะแม่แม่เจ้าดินยังยังไปวะ ลอยวะเออแม่ว่าสิเอาน้ำเอาเอาสบู่มาอาบน้ำน้ำขุ่นปะนี่ห้อยมื้อนี้อันตัวอันนั้นไล่ห้อยห้อยอันเดียวห้อยขันโอเคแล้วทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้ว <laughs> ได้กินน้ำไปอึกหนึ่งสองอึก <laughs> ถึงแบบถึงที่ลอยน้ำบ่เป็นแต่ก็มีเสื้อชูชีพช่วยไว้เนาะกินน้ำอึกหนึ่งสองอึกกะคือแบบอิ่มน้ำไปแล้วเนาะ <laughs> ต่างต่างอยากกินน้ำเด้ไปเก็บผักมาเมื่ออยากกินน้ำแล้วก็ต่างกินน้ำแทนเอ้าบ่แม่นเด้บ่แม่น <laughs> โอเคเนาะเฮาก็ห้างมองเสร็จกับแล้วเสร็จกันเรียบร้อยเนาะกินน้ำลายแล้วเป็นจังซี่ได้อทุกคน <laughs> เสร็จกันเรียบร้อยแล้วก็สิพากันกลับไปบ้านไปเฮือนหลังเก่าไปอาบน้ำแล้วก็ไปพากันไปกินข้าวโทรถามอาการพ่อบุดนึงเนาะว้าวทุกคนตัดมาภาพนี้เลยเนาะ <laughs> หลังจากที่เราไปห้างมองมาเราก็พากันไปล้างผักล้างมีซีซอสแล้วก็มาแต่งอยู่แต่งกินบ่ได้แต่งให้ทุกคนได้เบิ่งซ้ำเนาะบ่ได้เอากล้องถ่ายซ้ำต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อเพราะว่าน้องบอมฟาวแต่งเนาะเพราะอยู่กับแม่สองคนนี่อาหารของเราก็จะมารีวิวเลยเนาะคือนี่คือมกแม่
มกมกซีนงัว
มกซีงัวนี่คือนี่คือซุปผักอัน
ซุปผัก
ซุปผักอันหญ้าควยที่เฮาเฮ็ดเนาะนี่คือซีนตอกนี่คือลาบเทามีแต่แนวแซ่บๆมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะเดี๋ยวน้องบอมสิขอตัวกินข้าวแป๊บนึง
มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อเอฟซีทุกคนเด้อ
กินข้าวแลง ตอนนี้แม่ก็หิวแห้งแล้วเนาะ <laughs> อย่าว่าแต่แม่น้องบอมก็หิวคือกัน
กินหยังก็บ่แซ่บน้อยคนอยู่เงียบเงียบ
<laughs> มีแต่สองแม่ลูกมาเด้อพี่น้องอันนี้ซุปผักเนาะแซ่บแม่เฮ็ดเลยแม่ว่าน้องบอมลวกให้ลวกยากเนาะว่าแม่ลวกก็คือกัน <laughs> แม่แซ่บกว่าน้องบอม
บ่ได้หยัง คันแม่ไปน้ำพอนะมันน้องบอมกับน้องยูคือจะกินมีแล้วก็แล้ว
เขานอน
นอท่าจะให้มันทำกินมีแล้วก็แล้ว
กินของกินเก้านี่แหละมันยงมันย่อยไง
ลาบเทานี่ก็แซ่บ
บ่ปากเนาะตอนนี้กินอย่างเดียว <laughs> ลาบเทานี่คือแม่น้องกระต่ายไปอัน
อืม
ไปบ้านลาวเนาะไปห้านหก ไปนามอนเป็นเป็นบ้านของพี่น้องของแม่น้องใต้ แล้วเพิ่นก็ได้เอามามาฝากเฮาก็เฮ็ดกินแซ่บกว่าเฮา อยู่บ้านเฮาบ่บ่ทันโป้งเนาะ
มีปลาซื่อๆจะแซ่บเนาะ
เนาะ บ่มีปลาใส่แม่ต้มน้ำปลาแดกใส่ ได้บ้าง ปลามื้ออื่นก็ได้ครับ <laughs> กินเผาแล้วมื้ออื่นก็กินปลาใส่
อืม
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้แม่ก็อิ่มน้องบอมก็อิ่มคักขนาดเนาะ มาเบิ่งของกินเฮาบ่
หมด
ลาบเทาก็หมดซุปผักก็หมดยังเหลือแต่ปิ้งยังเหลือแต่ซีนนี่เนาะบ่หมดแล้วก็มกก็ยังบ่หมด <laughs> บ่มีแนวแซ่บเอ้ยบ่แม่น <laughs> อ่าซีนบ่แซ่บเท่าผักเนาะบ่แม่นบ่มีแนวแซ่บลงความ <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวเราก็กินข้าวแล้วจักหน่อยเราก็โทรหาพ่อเนาะถามอาการเบิ่งพ่อเป็นจั่งใด โอเคนะทุกคนน้องบอมก็ได้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยเนาะว่าจะโทรหาพ่อแต่ก็อยากให้พ่อพักผ่อนก่อนเนาะจากมื้อหน้าเราจังโทรลิ้นนำพ่อเนาะจังโทรถามอาการของพ่อเดี๋ยวน้องยูก็เอ็ดคลิปออกมาให้ทุกคนได้เบิ่งนะตอนที่พาพ่อไปโรงหมอแล้วก็ตอนที่อ่า อาการ ดูแลอาการของพ่อเลยเนาะว่าพ่อเป็นจังใดเนาะแต่น้องบอมว่าสิโทรหาพ่อให้ทุกคนได้เบิ่งนะแต่ก็อยากให้พ่อพักผ่อนก่อนเนาะส่วนน้องบอมก็สิพักผ่อนก่อนเนาะแล้วก็ฝากทุกอ่าต้องขอขอบใจทุกทุกคนเนาะที่คอยให้กำลังใจคอยอ่า คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเฮ็ดคลิปมาโดยตลอดเด้อก็คอยบอกให้เอาเอายาหลายๆชนิดเนาะมารักษาพ่อคอยให้กำลังใจพ่อคอยเป็นกำลังใจพ่อมาโดยตลอดก็ขอบใจทุกทุกคนเด้อ เดี๋ยวน้องบอมก็สิขอพักผ่อนก่อนนะทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมและแม่อยู่เฮือนนี้เฮ็ดคลิปนำกันได้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย